มาแล้ว กลับมา อัปเดตอะไรใหม่ ไปกินไก่ย่าง ไก่ย่าง ไปกินไก่ย่างกัน ไก่ย่างห้าดาว อ้าวไม่ได้อยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไร อยู่กู อยู่โกช็อป
Remember, secure first step towards safety. Stay secure. Stay vigilant. Attention. Doctor Baker. Report to administration. All personnel report to.
หมูเฮเฮเฮ เปิดประตู หมูเฮเฮเฮ ก็ต้องมันบักอยู่ ไปห้องสีแดงกัน ไปดูอัปเดตใหม่กัน เผื่อมี อืม เฮ้ย เฮ้ย เมียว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 
Doors. Mater.
นี่มันน้องเหมียว
Report to Administration's office immediately. All personnel
มันดูซับซ้อน
report to
นะ
immediately.
เมียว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  ทางเยอะจังอัปเดตให้สีอันนี้เทนนิสเตอร์ เฮ้ยเจอลิฟต์ไม่ต้อง มันต้องอัปเดตตรงนี้ ไม่เพิ่มเลย แล้วจุดสะสมเอเลี่ยนนะ เหมือนเดิม เราได้ปืน ไปล่าหัวคมๆน้องแมว อันนี้ห้องอะไร ว่าเจอลิฟต์ อ๋อ อ๋อลิฟต์มันติดอยู่ตรงนี้ จำตรงนี้ได้แล้ว เข้าต่อ ไปลิฟต์อันต่อไป เห็นลิฟต์เยอะมากอ่ะมันต้องมีทางอะไรแน่เลย เมียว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  เดี๋ยวเพิ่งไอทางนี้คือลิฟต์ เดี๋ยวนี้คือการ ว่าวแมวหายไปเลยมานี่ อันนี้คืออะไร มันเป็นมิเตอร์ มาที่ลิฟต์ คือทางไหน
Security is a safe work environment. Stay secure.
อ่า
Stay vigilant.
มัน
Attention. Doctor. Maker.
We would like to advise all surviving personnel once again.
Report.
Go to one of the many evacuation shelters inside the facility.
Maintenance.
An announcement to all personnel.
Alpha.
The lift to Gate B has been locked down to ensure the safety of the upper areas of the facility.
Report. Light six A
Please remember to stay inside the evacuation shelters until the facility has been secured.
four six
ครับ มาดิ ของแท้ ของแท้อยู่ด้านหน้า ของแท้อยู่ด้านหน้า มันอยู่ มันแหลกเลย ไร มันตามไล่อยู่ดี คิดไปคิดไป ความมั่นใจต้องมี อะไร ได้ยินอะไร ได้ยิน เฮ้ย อยู่อะไรตรงนี้วะ ช่วยปิดประตูหน่อย เนี่ยเนี่ยมันเข้าไปแล้ว มัน ไหมโอ๊ยไปเอาปืนสิบนัดละ ไม่มันต้องแตะมัน แตะตัวมันถึงจะโดนมันค่ะ ยามียามี ย้ายแบบไหม ย้ายแบบไหม นินจาเลเจนด์ เดี๋ยวเข้าเซิร์ฟคุณ มีไหมบูลลี่อัพ เซิร์ฟวีไหม โอเค เอาโซนอะไร สักพักหนึ่งโดนลีน่าไล่ค่ะ ลีน่ายังออนอยู่ แต่ไม่ค่อยเล่น มันได้ยินเสียงต่อยกันเลยอ่ะอ้ามีคนมาต่อยหรือเปล่า อัปเดตใหม่รู้สึกโล่ง ก็จะเพิ่ม วาเลนไทน์อีเวนต์นะ ไม่ มันยังไม่มา ไม่มันผ่านไปแล้ว รถมาใกล้ๆระเบิดสีส้มอยู่กับเรา อ้าวไม่ระเบิดด้วย อ้าวมันกลายเป็นพารอมแล้วอ่ะมันไม่ใช่ระเบิดแล้วอ่ะ มันกลายเป็นสิ่งของแล้วอ่ะ ปาอัดหน้า ใช่ ใช่ พอดีเซิร์ฟมัน lag อยู่พอดีอะ เซิร์ฟ lag พอดี อ้าวเช่ อ้าว ไม่ระเบิดด้วยเอ้ยดีดีดีไม่ระเบิด เออเอาไว้อามิกาเซ่ดิ เดินไปหาใคร เซิร์ฟดีเลยก็ดีดี เฮ้ยเอานี่ไปก่อน รับอันนี้ไปก่อน เอา เดินเดิน เราคิดออกแล้ว ต้อง แบบนี้เอามันไปแปะ บ๊ายบาย เอ๊ะเดินมานี่ มันจะ มันจะแปะซียุทธ ฉันจะไล่แปะคุณ มันกลายเป็นพารอมอ่ะ เฮ้ยอามิกาเซ่เลย อ้าว เออ มันเป็นขึ้นเป็นแปล รำคาญเบคอน มันก็ออกนอกโลกอ่ะ เฮ้ย บาย บาย หนีดีกว่า ไม่มันไม่ใช่เพื่อน บาย แต่ ก็ไม่ได้ใช้ไง คอมใช้ระเบิดแบ็คโฮดิ แบ็ค อ้าวไม้ตายมาแล้วระเบิดแบ็คโฮ ไม้ตายฆ่าคน มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน มันหายไปไหน แอกเหรอ เจเบอร์จี นี่มีเบคอนแอคอยู่บนต้นไม้ด้วย แล้วมันหายไปไหนอ่ะ เบคอนหายตัว มันตายแล้วเหรอ ไหนอะเบคอน มันอยู่ไหน โอ้รู้ละ แต่ละฮีโร่ ดักเตะ มันจะฆ่าตัวเองแล้วมั้ง เฮ้ยเร็วเร็วไปสแปมมันเราจะคอมโบ ทำมันล้มหน่อย นั่นแหละ เรียบร้อย ตกแมป เฮ้ยให้มันล้มด้วยให้มันล้มด้วย ไม่รอดหรอก เอา ไอ้นี่ ไม่เราต้องการไอ้คนที่มันมีท่าเตะ เรียบร้อยตกแมป เอ้า ไม่ตกอ่ะ บัก ว่าไปเอารถแล้วมั้ง ไป ไอเบคอนรังแกเด็ก เนี่ย ทั้งหมดเนี้ยแตก แตกหมดอะ มีแต่สียุดอะ ไอ้นี่ห้าวเหรอ อยากโดนแบบเมื่อกี้ไหม ไอ้นี่เล่น ไม่ได้ตั้งหลักเลย มามา เตะมัน บักใช้ไม่ได้แล้วมั้ง ไอ้นี่ห้าวละห้าวละ ไอ้นี่ สู้ไม่หยุด เด็กเลือน ของแท้ของแท้มันเป็นแบบนี้ของแท้แท้ว่า อืม แท้แท้ว่า อืมไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น เกมอ่ะไม่ต้องเล่น เกมไม่ต้อง ไป ปาแม่นมากเลย เลเวลต่อไป เลเวลในตำนาน เลเวลชนเด็ก เออ ไม่คิด น่ะ ดูมัน ถ้ามันลุกขึ้นมาเดี๋ยวซ้ำต่อ อะไร มะม่วงสุกหวานเจี๊ยบ เอ้ยโย่ โอเควางกับดัก ก็ปลาใส่มันไงมันคือปลาลม เหลือละ เฮ้ย จบแค่นี้แหละ
กินน้ำหมูมาคู่
จบแค่นี้แหละ กระทืบซับ กระทืบซับ ตอนนี้ จบตอนนี้ เราแค่เคลียร์ นี่ฟองน้ำพุ ดีมากเลย